กิจกรรมการสืบเสาะอิสระโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดเขียน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 เรื่อง น้ำตะไคร้ใบเตย ที่มาและความสำคัญ นักเรียนได้เดินสำรวจผักสวนครัวในโรงเรียน เมื่อได้ดมกลิ่นต้นตะไคร้ก็พบว่ามีกลิ่นหอม และโรงเรียนวัดเขียนก็มีตะไคร้จำนวนมาก จึงอยากทำน้ำตะไคร้ใบเตย ซึ่งเป็นน้ำสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพ
เราจะมาดูตะไคร้ อันนี้อะไรเอ่ยลูก
ตะไคร้
โอ้เป็นกอใหญ่ๆเลย เต็มไปหมดเลยลูก ตะไคร้ได้แล้ว อะไรเอ่ย ตะไคร้ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนนะ ตะไคร้ทิ้งอ่ะดม ได้กลิ่นอะไรดมตรงนี้นะ อ้าวมาหันหน้า
กลิ่นหอมสดชื่น เปรี้ยว กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยวเราไปบันทึกกันในห้องว่ากลิ่นตะไคร้เป็นแบบไหนเชิญค่ะ นักเรียนคะ เมื่อกี้เราไปตัดผักบุ้งมาแล้ว กลับเข้าสวน ผักครัวสวนครัวมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกลิ่น ระหว่างผักบุ้ง กับกลิ่นของตะไคร้ กลิ่นหอมเหมือนองุ่นหอม เหมือนองุ่นเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน หอมเหมือนดอกไม้ โอ้โห หอมเหมือนดอกไม้ ไปจะให้ดมตะไคร้นะคะ ว่ามีกลิ่นอย่างไรนะคะ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมต่อไปส่งต่อ ดมค่ะ ปัญญาพัฒน์ กลิ่นหอมเหมือนองุ่น นักเรียนคิดว่าสองอย่างนี้ แบบไหนผักบุ้งหรือตะไคร้สามารถเอาไปทำน้ำสมุนไพรได้
ตะไคร้ คุณครูคะหนูอยากทำน้ำตะไคร้ใบเตยค่ะ คุณครูครับ น้ำตะไคร้ใบเตยทำยังไงครับ
ทุบค่ะทุบค่ะ โอเคเอาหั่นค่ะหั่นค่ะ ได้แล้วค่ะ ถือ ค่ะหั่นให้ค่ะลูก ต่อไปอีกเลื่อนมา ค่ะหั่นเลยค่ะ ลูกน้ำเราเดือดแล้วนะที่เราต้มไว้ต้ม30 นาทีดูค่ะ โอ้ มีไอไหม
วัน
ต่อไป ใส่ตะไคร้ค่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะใส่ตะไคร้ช้าๆต่อไป
ใส่ใบอึ๊
ใส่ใบเตย
ใส่ใบ
จับมือเดียว
น้องเรบิตาบิตา
ใส่ลงไปค่ะ
สับใครชบ้านใคร ทำไมอุ้มแม่กูบอก
พอค่ะมันจะมาที่ขีดกลาง เดี๋ยวเราจะตักเอานะเอาตะไคร้กับใบเตยออกนะคะ เอาไว้ เสร็จแล้วต่อไป เติมน้ำตาลค่ะ เติมน้ำตาลลงไป
ผีเขา พวกเขาได้มาเป็นนกอย่างนี้
คนให้ละลาย
ขนาดกุ้งนอนยังไม่กลัว
คนให้ละลาย อันนี้เราจะกรอง
ตัว
ขอบคุณนะคะทำเองไหมคะ ทำเองอยู่ปไหนคะ
ป.1
ปหนึ่งเหรอคะ ขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ
เขียน หอมอร่อยมากค่ะ เยี่ยม เย้